คุณเคยอ่านข่าวมาแล้ว เคยได้ยินเรื่องราวมาแล้ว โรคหลอดเลือดหัวใจเพชฌฆาตหมายเลขหนึ่งในผู้หญิง หากคุณเริ่มหันมาดูแลสุขภาพ คุณรู้หรือไม่ว่าจะไว้วางใจใคร คุณต้องการบริษัทที่ทุ่มเทพัฒนาวิจัยทางด้านโภชนบำบัด คุณต้องรู้ว่าอะไรที่ฉลากบ่งบอกไว้ จะต้องมีปริมาณตามนั้นจริง คุณต้องการบริษัทที่ผลิตผลิตภัณฑ์ที่ไว้วางใจได้ ดร.ไมรอน เวนส์ นักภูมิคุ้มกันวิทยา และนักจุลชีววิทยาที่มีชื่อเสียง ได้ทำการวิจัยด้านไวรัสวิทยา ได้ก่อตั้งแลบและพัฒนาชุดตรวจเอปสตีนบาร์ไวรัสได้เป็นคนแรก แต่ดร.เวนส์ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น แทนที่จะวินิจฉัยโรค เขาได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับความก้าวหน้าด้านสุขภาพของสารอาหารระดับหน่วยเซลล์ หลังจากเฝ้าดูคนที่ตนรัก ทนทุกข์กับความเจ็บป่วย เขาได้ตั้งปณิธานที่จะนำสุขภาพที่ดีไปสู่คนทั่วโลกให้ได้
คนเราทุกวันนี้ช่วงเวลามีชีวิตอยู่ช่างแสนสั้น แต่เวลาตายด้วยโรคความเสื่อมช่างแสนนาน โภชนาการที่ถูกต้องคือหนทางที่ดีที่สุดที่ทำให้มั่นใจว่าเราแข็งแรงอย่างแท้จริง เมื่อนักวิทยาศาสตร์ของเราวิเคราะห์อาหารเสริมชั้นนำทั้งหลาย พบว่ามันไม่สามารถทำให้เซลล์ในห้องทดลองแข็งแรงได้เลย แล้วมันจะทำให้ผมแข็งแรงได้อย่างไร ผมรู้ดีว่าเราต้องพัฒนาสารอาหารให้มีความครบถ้วนสมบูรณ์ ป้องกันอนุมูลอิสระ และทำให้เซลล์แข็งแรง นี่คือจุดเริ่มต้นของยูซาน่า
ในปี 1992 ดร.เวนส์ได้ก่อตั้ง Usana Health Science มุ่งมั่นในการผลิตอาหารเสริมคุณภาพสูงที่สุดในท้องตลาด ผลิตภัณฑ์ที่เหนือคู่แข่งทางด้านคุณภาพและปริมาณ นี่เป็นจุดที่ยูซาน่ามีชื่อเสียง เป็นที่น่าจับตามอง ทำให้ดร.เวนส์กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสารอาหารในหน่วยเซลล์ระดับนานาชาติ ที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติมากมาย รวมทั้งรางวัลอัลเบิร์ตไอน์สไตน์อวอร์ดสาขาวิทยาศาสตร์เพื่อชีวิต นี่คือคำมั่นสัญญาในการพัฒนาเทคโนโลยีในการรักษาและการเพิ่มพลังงานแก่ชีวิตมนุษย์ ตั้งแต่ก่อตั้งมา ยูซาน่าถูกจัดให้เป็นบริษัทที่ผลิตเฉพาะผลิตภัณฑ์ทางวิทยาศาสตร์คุณภาพสูงที่สุดเท่านั้น ยูซาน่ามี 4 หุ้นส่วนของสถาบันวิจัยที่เข้มแข็งและมีชื่อเสียงระดับนานาชาติ มีหน้าที่ในการพัฒนาความรู้เพื่อป้องกันโรคแห่งความเสื่อม หนึ่งในนั้นคือสถาบันไลนัสพอลลิงมีพันธกิจที่ช่วยเหลือผู้คนทั่วโลกให้มีสุขภาพดี มีชีวิตชีวา ทนทุกข์กับความเจ็บป่วยน้อยที่สุด ปราศจากมะเร็งและโรคอื่นๆ โดยการเสริมสุขภาพที่ดี ด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็น
ความร่วมมือระหว่างสถาบันไลนัส พอลลิงและยูซาน่า ทำให้งานวิจัยด้านนี้ชัดเจนยิ่งขึ้น นักวิจัยของเรามีความเข้าใจถึงบทบาทสารต้านอนุมูลอิสระ พฤกษเคมี และสารอาหารในหน่วยเซลล์มากขึ้น ว่ามีบทบาททำให้มนุษย์มีสุขภาพที่ดีที่สุด เราตื่นเต้นที่ได้เป็นหุ้นส่วนกับบริษัทที่ได้รับการยอมรับอย่างมากมาย
ยูซาน่าได้ทำการวิจัยร่วมกับสถาบันชั้นนำที่มีชื่อเสียง คือมหาวิทยาลัยบอสตัน และมหาวิทยาลัยแห่งรัฐยูทาห์ จากการวิจัยและกระบวนการผลิตพบว่า อาหารเสริมยูซาน่า ถูกจัดให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่ดีเลิศ ผลิตภัณฑ์ยูซาน่ามีลิขสิทธิ์เฉพาะทั้งในด้านผลิตภัณฑ์ ส่วนผสม และกระบวนการผลิต นักวิทยาศาสตร์ยูซาน่าได้รับสิทธิบัตรในการค้นพบสารแอนตี้ออกซิแดนต์จากมะกอก ซึ่งเป็นผลพลอยได้จากกระบวนการผลิตน้ำมันมะกอก และไม่พบจากแหล่งธรรมชาติอื่นใดเลย สารสกัดโอลิวอลลิขสิทธิ์เฉพาะยูซาน่า คือกุญแจสำคัญของประโยชน์จากอาหารแบบเมดิเตอร์เรเนียน ที่ปราศจากไขมันและเกลือโซเดียม ผลิตภัณฑ์จากเอเซนเชียลของยูซาน่ามีส่วนประกอบของโอลิวอลที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ปกป้องเซลล์ได้ดีเยี่ยมและยาวนาน ยูซาน่ายังมีลิขสิทธิ์เฉพาะของเทคโนโลยีที่ไม่ใช้สารกันบูดในเครื่องสำอางสารเซ่ ดร.เรจิน่า เฮมลิน แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังที่เชี่ยวชาญมากว่า 30 ปี เป็นแพทย์ผิวหนังที่โรงพยาบาลในแคลิฟอร์เนียถึง 4 แห่ง เป็นศาสตราจารย์แพทย์ที่ UCSF Fresno
ฉันแนะนำผลิตภัณฑ์สารเซ่ให้กับผู้ป่วยของฉันเสมอ เพราะมีเทคโนโลยีที่ไม่ต้องใช้สารกันบูดที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของเครื่องสำอาง ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของเครื่องสำอางสารเซ่ โดยนำสารสกัดจากพืชพันธุ์นานาชนิด และสารต้านอนุมูลอิสระในรูปคริสตัลเหลว ทำให้มันมีฤทธิ์ปกป้องตนเอง มีกระบวนการผลิตในห้องที่สะอาด การบรรจุที่ไม่ให้สัมผัสด้วยมือ ฉันขอแนะนำผลิตภัณฑ์นี้ค่ะ
ยูซาน่ามีชื่อเสียงยาวนานในการเป็นผู้ผลิตอาหารเสริมคุณภาพสูงสุดในท้องตลาด ยูซาน่าได้รับรางวัลผู้ผลิตอาหารเสริมที่ดีที่สุดแห่งรัฐยูทาห์เป็นเวลาถึง 4 ปี ซึ่งในรัฐนี้มีบริษัทผู้ผลิตอาหารเสริมมากกว่า 100 ราย ในปี 2007 ยูซาน่ายังได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์ดูแลผิวพรรณที่ดีที่สุดแห่งรัฐ โดยเครื่องสำอางสารเซ่ อาหารเสริม Vision Next ของยูซาน่าได้รับการรับรองจาก ConsumerLab.com หน่วยงานอิสระชั้นนำทางด้านการทดสอบคุณภาพอาหารเสริม มีจุดมุ่งหมายเพื่อช่วยให้ผู้บริโภคและผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ ประสบความสำเร็จในการดูแลสุขภาพ เมื่อไม่นานมานี้ หนังสือ NutriSearch Comparative Guide to Nutritional Supplement ได้จัดอันดับอาหารเสริมมากกว่า 1,600 รายการ ในอเมริกาและแคนาดา ผลิตภัณฑ์ของยูซาน่า Essential และ Health Pack เป็นอาหารเสริมที่ดีที่สุดของที่สุด ยูซาน่าไม่ได้เป็นผลิตภัณฑ์แปลกใหม่อีกแล้ว เพราะได้รับการจัดอันดับสูงเช่นนี้ ตั้งแต่การตีพิมพ์ครั้งที่ 1 2 และ 3 ผู้เขียนไลน์แม็กวิลเลียม นักชีวเคมี และอดีตสมาชิกสภาแคนาดา ได้จัดทำ Comparative Guide เพื่อให้ผู้บริโภคได้รับข้อมูลเป็นพื้นฐานในการตัดสินใจใช้อาหารเสริม ฉบับล่าสุดถูกจัดทำโดยการแนะนำของผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารเสริม 12 หน่วยงาน และใช้เกณฑ์การวัดทางวิทยาศาสตร์ 18 ข้อ ผมใช้เวลาหลายปีค้นหาผลกระทบของอาหารเสริมในการป้องกันโรค Comparative Guide ของผมแสดงให้เห็นว่า ทำไมผลิตภัณฑ์ยูซาน่าจึงน่าทึ่งขนาดนี้ ถูกจัดอยู่ในมาตรฐานอาหารเสริมที่ดีเลิศ และทำไมยูซาน่าจึงถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มบริษัทชั้นนำของโลก ยูซาน่า คืออาหารเสริมที่คุณไว้วางใจได้ทุกเวลา ในการผลิตอาหารเสริมคุณภาพสูง ยูซาน่าได้ตั้งมาตรฐานชั้นเลิศในการผลิต
ยูซาน่าเลือกใช้กระบวนการผลิตที่ดีที่ใช้ในการผลิตยา คุณอาจถามว่าทำไมจึงให้ความสำคัญเป็นพิเศษในเรื่องคุณภาพ เป็นเพราะตั้งแต่เริ่มแรก ดร.เวนตระหนักว่าอาหารเสริมมีความสำคัญกับสุขภาพของทุกคนมากกว่าการดูแลด้วยยาเคมี จึงจำเป็นต้องมีกระบวนการผลิตและคุณภาพในระดับเดียวกัน
NSF International มาตรฐานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมระดับชาติอเมริกา ไม่เพียงแต่มอบใบรับรอง GMP ให้กับยูซาน่าเท่านั้น แต่ยังได้นำผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของยูซาน่าไปทดสอบในห้องทดลอง ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการตรวจสอบคือ Essential Mega Antioxidants และแร่ธาตุรวม Proflavanol 90 และ Health Pack 100 ทำให้มั่นใจได้ว่าทุกองค์ประกอบได้ผ่านมาตรฐาน NSF ยูซาน่าได้ผ่านทุกข้อกำหนดที่จำเป็นของมาตรฐานอาหารเสริม ตามที่ได้รับการรับรองผลิตภัณฑ์แล้วนั้น อุปกรณ์การผลิตของยูซาน่ายังได้รับการรับรองมาตรฐาน GMP อีกด้วย ไม่เฉพาะกระบวนการผลิตที่ดีเท่านั้น ยูซาน่ายังได้รับประกันความแรงของผลิตภัณฑ์ด้วย ยูซาน่าตรวจยืนยันแต่ละชุดการผลิตฉลากบอกว่ามีเท่าไหร่ ข้างในมีเท่านั้น ยูซาน่ามีความมั่นใจในคุณภาพของผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการใช้จากผู้บริโภคที่มีความระมัดระวังเป็นพิเศษ